สวัสดีครับพี่น้องของ ลุงอาจ กับช่องซื้อขายที่ดินทุกๆท่านครับผม มาพอกันคือเก่าครับ กับช่องซื้อขายที่ดินซื้อกลางสำหรับผู้ที่อยากซื้อที่ดินและก็ผู้ที่อยากขายที่ดิน ช่วงนี้ ว่างๆแล้วก็สิมา พารีวิวรัวๆเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งเลยครับ อยู่ในซอยครับ เขามาจากทางลูกรังเส้นหลักคือเส้นบ้านดอนดูโคกสามัคคีประมาณสามร้อยเมตรครับเป็นทางลูกรังเข้ามานี่ จึงมาถึงแปลง ที่นี้แปลงนี่ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอ พร้อมโอนแล้วครับ ติดหนทางลูกรังสองด้าน ครับด้านที่แรก จากด้านใดเป็นด้านหน้าด้านหลังแต่ว่า ด้าน ทางทิศตะวันตกนี่ จะติดทางยาวกว่า แต่ว่าตัวนี้ เป็นด้านทางทิศใต้ทางทิศใต้นี่ก็ติดทางลูกรังคือกัน กว้างประมาณสี่สิบเมตรตัวนี้ นี่ครับ เขตแดนชัดเจนเนี่ย เป็นทางทางสองด้าน สองไร่สามงาน สิบสามตารางวา ไปย่างไปเบิ่ง แต่ละด้านครับ นี่เป็นแนวเขตด้านทางทิศตะวันออกครับเสาปูนนี่ละ ด้าน นี่เป็นด้านทางทิศใต้ ติดทางลูกรังประมาณสี่สิบเมตรครับนี่ หนากว้างสี่สิบเมตรตัวนี้ ทางนอกๆทางรอทางก็ยังเป็นป่า ป่าน้อยๆครับป่าหญ้าขาวน้อยๆ นี่ก็เป็นแนวเขตทางด้าน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ เสาปูนนี่ละ นี่ หน้ากว้างด้านนี้สิประมาณสี่สิบเมตรครับนี่ ก็เป็นป่าหกนะ นี่ก็เป็นหลักเขตทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ นี่คือด้านตะวันตกกับทิศทางลูกรัง กว้างประมาณ ร้อยกว่าเมตรเลยครับตัวนี้ ติด ติดทางกว้างมากๆครับ ร้อยกว่าเมตร ส่วนลึกเข้าไปนี่ประมาณสี่สิบเมตรครับ พื้นที่ก็สิประมาณสองไร่สามงานเกือบเกือบสามไร่ครับ สองไร่สามงานสิบสามตารางวา เบิ่งพื้นที่ทางในแปลงครับ ทางในแปลงสิเป็นโล่งทั้งเบิดเลย มีป่ากับนิดๆเดียวที่อยู่เลาะๆมุมๆเลาะขอบๆครับ ทางในเป็นโล่ง ดินสิเป็นดินทรายปนลูกรัง ลูกรังก็สิบ่หลายปานใดครับ เหมาะสำหรับเพาะปลูกเพาะ สำหรับเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ก็สิประมาณนี้แหละครับ ท่านใดที่สนใจอยากได้ดิน ที่เป็นส่วนตัวที่ มีความเป็นอิสระ อยู่ไกลจากหมู่เนี่ย ที่ลบๆมุมเข้ามายังบ่มีน้ำยังบ่มีไฟ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เพิ่นสิขายยกแปลงครับสองไร่สามงานสิบสามตารางวานี่เพิ่นสิขายยกแปลง สามแสนแปดครับ สองไร่สามงานสิบสามตารางวาสามแสนแปดท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินที่เป็นอิสระจากนี้ความวุ่นวายเนาะ ในวัยเกษียณอยากมาอยู่แบบสบายๆบ่มีหยังรบกวน ก็ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม ผมยินดีเป็นสื่อกลางให้นะครับเนาะ สำหรับที่นี่ก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ